ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์นะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาติวนะครับ มาแนะนำสมุนไพรอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่จะไปติวสอบกันทีนี้การที่เราจะติวสอบในภาคปฏิบัติก็คงต้องมาเรียนรู้ ลักษณะเด่นของตัวยาในแต่ละตัวในวันนี้อาจารย์ก็จะมานำเสนอในเรื่องของต้นจักนารายณ์นะจักนารายณ์ อาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์ก็ประจำอยู่ที่โรงเรียนสิริภัจจ์การแพทย์แผนไทย แล้วก็เปิดสอนออนไลน์นะครับแล้วก็ให้ความรู้กับพวกเรามากมายท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่ก็คงจะได้ทราบทีนี้เรามาดูต้นนี้กันเลยนะครับว่าต้นจักนารายณ์นี่เป็นยังไง นะครับเราคงจะไม่ค่อยคุ้นพอเห็นรูปนี้นะครับ บางคนอาจจะเรียกทั่วๆไปนะฮะเรียกว่า แปะตำปึงนะคงได้ยินนะฮะแปะตำปึงหรือแปะตำปึงซึ่งเมื่อก่อนก็เคยเข้ามาจากเมืองจีนแล้วก็เข้ามาโด่งดังในเมืองไทยและตอนหลังก็จะมีลักษณะต้นที่เป็นคล้ายกันก็คือจินเจียเหมาเยี่ยนะฮะก็เป็นลักษณะต้น เหมือนต้นตัวผู้ตัวเมียแต่จริงๆแล้วก็เป็นไม้ต้นเล็กๆนะมีใบอ่อนนุ่ม นะครับมีขนอันนี้เรามาดูลักษณะเด่นกันนะครับ ยาสมุนไพรไทยตัวนี้เราเรียกจักนารายณ์แต่ส่วนใหญ่แล้ว ทั่วไปมักจะเรียกว่าแปะตำปึงหรือจินเจียเหมาเยี่ยกันมากกว่า นี่แปะตำปึงก็จะมีลักษณะใบมนกว่านะฮะแล้วก็ก้านใบหรือก้านลำต้นก็จะออกสีม่วงๆนะส่วนจินเจียเหมาเยี่ยนะออกใบเรียวยาวนะก้านใบหรือก้านต้นนั้นก็จะเป็นสีออกเขียวอ่อนนะครับ แต่ก็สรรพคุณใช้ด้วยกันได้เหมือนกันแต่นี้เรามาดูลักษณะเด่นนะฮะถ้าเราลองมาดูภาพกราฟิกหรือภาพที่วาดขึ้นมานะจะสังเกตเห็นว่ามีขนอ่อนสีขาวนั้นปกคลุมนะฮะ ทำให้นุ่มเหมือนกำมะหยี่นะครับเวลาเราจับแล้วจะนุ่มเหมือนกำมะหยี่ นะครับแล้วก็มาดูตรงส่วนก้านของเขาก็จะมีขนอ่อนปกคลุมทั้งต้นนะทั้งก้านใบท้องใบหลังใบอันนี้เป็นลักษณะเด่น นะครับและลำต้นอาจก็จะมีสีแดงนะครับไล่เลือกขึ้นไปจนสีแดงม่วงนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของแปะตำปึงที่เราเห็น นะครับบางคนก็เอามากินแก้เบาหวานนะฮะตำพอกแก้พิษสัตว์กัดต่อยกินแก้โรคนู้นโรคนี้คือตอนนั้นก็เป็น คนแนะนำกันมาเล่ากันมาแต่ในทางเชิงวิชาการของเราหรือมีบันทึกอยู่ในหนังสือเภสัชแล้วเนี่ยนะเรามาดูว่าสรรพคุณตัวนี้ยังไง ตัวนี้เราก็จัดเป็นไม้ต้นเล็กๆนะครับ ใช้เวลาใช้เราใช้ใบสดเลยนะครับ ซึ่งใบนี้จะมีรสเย็นนะฮะจำนะฮะรสนี่สำคัญมากกลุ่มนี้เป็นยารสเย็นนั้นถ้าเห็นว่าใบรสเย็นเมื่อใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตำผสมสุราและพอกปิดพิษนะฮะปิดบริเวณที่เป็นฝีเพื่อจะลดการอักเสบนะครับเพราะว่าเมื่อพอกแล้วเป็นเย็นแล้วก็ แอลกอฮอล์หรือเหล้านั้นก็จะทำหรือสุรานั้นก็ทำให้ช่วยระบายความร้อนออกได้เร็วนะฮะบริเวณนั้นก็จะลดการอักเสบได้เร็วนะเราใช้สมุนไพรแล้วตำพอกนะอาจจะผสมกับเหล้าด้วย ก็ทำให้ช่วยบรรเทาการแก้ปวดแก้ฟกบวม และก็ถอนพิษได้ดี นะแก้อักเสบทุกชนิดนะจะเห็นว่าเป็นประโยชน์กับ พวกเราบ้างนะหรือประชาชนทั่วไปบ้างก็อาจจะปลูกไว้ประจำบ้านโดนพิษสัตว์กัดต่อยก็ทำหาผสมกับสุราพอกก็ได้ผลดีนะครับหรือมดกัดนะครับแมงต่อยอะไรต่างๆก็ใช้ได้นะครับอันนี้ก็ฝากทีนี้ก็มีส่วนที่เราจะต้องจำบางทีเราอาจจะเยอะรสเย็นนะส่วนใหญ่รสเย็นใช้ใบก็ตำพอกแก้พิษฝีพิษอักเสบ นะ ตรงนี้นะครับส่วน อาจจะมี แก๊กนะฮะมีแก๊กส่วนหนึ่งซึ่งอาจารย์ยังไม่ได้พิมพ์ลงไปในนี้นะครับ ก็คือเขาบอกว่า จักนารายณ์ตัวนี้นะฮะจักนารายณ์ นะฮะก็ตัดหัวฝีนะจักนารายณ์ก็เหมือนนารายณ์กว้างจักตัดหัวฝีนะครับอย่าลืมนะครับนารายณ์ขว้างจัก นะครับนารายณ์ขว้างจักตัดหัวฝีเพราะฉะนั้นนึกถึงพระนารายณ์เวลากว้างจักเมื่อไหร่ก็ไปตัดหัวฝีเพราะฉะนั้น ใบจักนารายณ์ก็มีฤทธิ์ในการแก้ฝีนั่นเองนะวันนี้อาจารย์ตัวนี้ก็ขอฝากเป็น ที่เราไว้สำหรับคนที่จะไปติวสอบเดี๋ยวอาจารย์ก็จะพูดถึงต้นต่อๆไปนะฮะ ครับแค่นี้นะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับสวัสดีครับ